ทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ ตามที่ท่านนายอำเภอเพิ่นได้นะครับ มีโครงการดีๆนะครับเฮ็ดปลูกผักสวนครัวนะครับ หน้าบ้าน นี่เลยครับ ผักสาระแหน่ นะครับ หรือว่าผักเฉิม ผักอีโป งามๆเลยครับ นี่ก็คือวัสดุเหลือใช้ครับ เป็นถังน้ำนะครับถังน้ำ เพิ่นมันชำรุดผมก็เอามาตัดผ่าเครื่องครับ ส่วนนี้เป็นอุปกรณ์ของ ปั๊มซัมเมอร์โซลาร์เซลล์ซึ่งผมได้เอาไปติดตั้งแล้วคันสิถิ้มซื่อๆก็บ่มีประโยชน์ครับก็เลยมา เฮ็ดหม้องปลูกผักครับ ผักหอมบัวครับนี่ครับ งามเลยครับ แรงครับตัวนี้ครับนอนนาครับ <laughs> โซลาร์ปั๊มนะครับ โซลาร์เซลล์ ตัวนี้เป็นรุ่น 2แรงครับรุ่นนี้ครับ วัสดุเหลือใช้ครับ ทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ ส่วนตัวนี้ครับเป็น ผักหอม นี่ ผักชีหอมครับ งามๆเลย อันนี้ผัก สะระแหน่คือเก่าครับ อันนี้น่าจะเป็นผักหอมเปรย์ครับหรือว่าผักหอมใบเลื่อย ตัวนี้เป็นนโยบายนะครับ ทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ ผักงามบ่ลูก งามแฮงบ่ บ่หันหน้ามึงดู ยิ้ม <laughs> แป้งแต่สนุกหมอหน่อยๆ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นสวนครัวหลังบ้าน บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับนี่ก็คือ ผัก หอมใบเลื่อยผักหอมเปรย์ครับพี่น้อง ผักอีตู นะครับหรือว่าใบแมงลักนะครับ นี่เลยนะครับพอได้เก็บกินครับใส่แกงเห็ดแกงหอม อันนี้พริก ครับพริกบ้านเฮา ครับ เผ็ดครับถือหน่วยสุกกะหวานครับ นี่ก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ นี่ ใบแมงลักครับเรือผักอีตู อันนี้ผักขึ้นฉ่ายครับใส่ต้มปลาต้มไก่แซ่บครับ ก็ปลูกร่วมกัน ส่วนตัวนี้เป็นผักสลัดนะครับสลัดสีม่วงกรอบนะครับกินแปะสะแซ่บ ส่วนตัวนี้เป็น ผักกะหล่ำครับกะหล่ำห่อ ซึ่งปลูกได้ กี่มื้อละ ส่วนตัวนั้นเป็นใบกะเพราครับ ใส่ผัด ใส่ ผัดต้มเอียนแซ่บ นี้ผักคะน้าครับคะน้าสวยๆนะครับคะน้าสวยๆ ครับงามๆเลย นี่ก็เป็นผักสลัดนะครับ สีม่วงนะครับกรอบๆงามๆเลยนะครับ โอ้ยอ่อนซ้อนหลาย แม่บักชีเป็นคนปลูกครับ นี่เลยครับ ตัวนี้ผักชีหอม ผักคะน้าสลัดตัวนี้สลัดขาวครับ สลัดขาวกรอบแซ่บเพื่อนครับเนี่ย ส่วนอันนั้นจะเป็นต้นกล้วยแล้วก็ต้นมะนาวครับมะนาวโอ้ออกลูกออกผลหลายครับพี่น้อง มะนาวมีอยู่3ต้นครับ หน่วยใหญ่ๆเลย ช่วงหนึงก็ได้เก็บขายอยู่ครับ ปลูกไว้หลายครับ ใหญ่ๆเลย ครับส่วนต้นนี้เป็นต้นผักกาดหินนะครับกินกับลาบนะครับแซ่บๆอันนี้ครับผักสะระแหน่นะครับผักเถิมครับใส่ขี้ไก่ความงาม ครับไป ผักหอมเปรย์ ครับ และตัวนั้นนะครับเป็น ผักโหระพานะครับซึ่งความงามนะครับ ส่วนที่เลี้ยวเห็นอยู่หัน เป็นดอกดาวเรือง ซึ่งซื้อมาจากตลาดวันจันทร์นะครับติดแล้ว ครับความงาม ครับตัวนี้ก็ได้ไปทำบุญได้หลายศีลแล้วครับวัน3ศีลแล้ว ครับปลูกงามๆนะครับก็อย่าลืมครับกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับขอบคุณหลายๆครับที่รับชม คลิป ของผมนะครับขอบคุณพี่น้องครับ